สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง sn_esuengaming อีกแล้วนะคะ ก็ถ้าทุกคนเห็นปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้เรากลับมาพร้อมกับเกมอะไร นั่นก็คือวันนี้เรากลับมาในเกม rov นั่นเองค่ะทุกคน ทุกคนที่เคยเห็นเราเล่นเกมอื่นๆไปแล้วอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราแอบเล่น rov ไว้นะคะ ซึ่งก็ใช่แหละเราเล่น rov ไว้แต่ว่าเราคิดอยู่นานมากเลยนะว่าเราแบบจะเปิดให้ทุกคนดูดีไหมว่าเราเล่นหรือเปล่า แต่เราไปกันนะคะทุกคน ลุยเลย ถอยเลย กลับเลยด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วพี่เมดที่มาเล่นซับนี่แกจะ อ่ะ เราถอยก็ได้อะต้องไปเติม ยังไม่ทันอะไรเลยเติมแล้วเนี่ยทุกคน The world จะเอาตัวเมื่อกี้ไม่ได้ ไม่เป็นไร เอ้ย ได้ไหม ได้แหละ ได้ตัวหนึ่ง ไม่เป็นไร อันนี้ก็เธอส่งให้นั่นแหละ รอเลี้ยว เราจะไปต่อไหม อิ้ว มา อ่ะ รอด เซม เซม อ่ะ ในป้อมเลยนะ ได้ ดูสาเหตุการตายสิ เทล เทลนะฮะ ไม่ใช่เทลอันนาแล้วนะ จะเป็นเทลนะฮะ แล้ว มาเลย เทล เอาไม่ใช่ ก่อน อะ ตาย ตายรอบสอง You have been defeated ช่วงนึงที่แบบ เราจริงจังมากกับบางเรื่องแล้วเราอ่ะไม่ได้เล่น rov แล้วทีเนี้ย บ้านข้างๆอ่ะ เขาเล่น rov แล้วแบบเขาเล่นแบบเปิดดัง อันนี้ไม่ได้ว่าข้างบ้านเปิดเสียงดังนะ แต่หมายความว่าบางทีพอได้ยินเขาเล่นอ่ะ แล้วรู้สึกฮึกเหิมอยากเล่นบ้างเหมือนกัน จนบางทีก็แอบคิดเหมือนกันว่าคนที่อยู่บ้านข้างๆเนี่ย เป็นคนที่เราเจอในเกมหรือเปล่า อุ๊ย กลับบ้านเถอะ ทำไมไวโอมันตายบ่อย อ้าว ยังได้อีก ไม่รู้ ไม่รู้ ขอโทษ โอเค เดี๋ยวกลับบ้าน กลับปอน มา ถนัดแวน กำลังไป รอเลี้ยว ได้ไหมน่ะ เอ้ย เอาคิวก่อน ไม่ได้ปะ ถอยไหม ถอย ถอย ยิง ยิง ไม่ได้ ไม่ได้ เอ้ย ได้ไหม ไม่ได้ เอาไงดี โอเค อ้า ตาย ตายรอบที่3แล้ว ดูสิ ตานี้จะชนะไหมก่อน You have defeat ไม่เอา ไม่เอา พูดเดี๋ยวเป็นลาง <laughs> 17-6 จริงๆทีมเรานำอยู่นะเนี่ย 5 นาที 17 ตัวเนี่ย 3 เอ๊ะ ไปช่วยอิลูเมียดันดีไหมนะ ก่อน อิลูเมียเองก็น่าห่วงนะ เฮ้ย แต่ตรงนั้นคนช่วยเยอะ ตะลุมบอลกันอยู่ มาแล้ว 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 ไม่ได้ อะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ๊ะได้ เอา รอเลี้ยว เอาเราก็นึกว่าเธอกลับมาแล้ว โอเค แล้วเราจะเอายังไง เราจะอยู่กันตรงนี้ใช่ไหม รอ ไม่ได้ จะเอาตัว ฮีโร่ซะหน่อย ไม่ได้ละ ถอยก่อน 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 คือไวโอมันต้องถอยออกมาก่อน เพราะว่าไวโอมันเป็นตัวยิงไกลอะ เอา กดไม่ไปแฮะ เครื่องเรามันค้างหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นการอัดครั้งแรกนะคะ ทุกคนอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะ เอ๊ะ ทำไม ได้ ก็ถือว่าไม่แย่นะ 4 บางทีของเราเล่นน่ะไม่ได้เลยก็มีนะ แต่อันนั้นเป็นกรณีเล่น support แหละ ถอย ถอย เราตายอยู่แล้ว 447 Destroy the tower โอเค ถือว่าได้อยู่ Double kill โฟกัสเหรอ เอ้า ตรงกลางใครอะ โห อิลูเมียอยู่คนเดียว สกินแม่กาลเกตซะด้วย ไปเลนกลางดีกว่าแฮะ ถ้าอย่างนี้ คือเลนนู้นมันทะลุไปแล้วไง ไม่มีใครตีมังกรเหรอ เดี๋ยวก่อน ค่อย ขี่ม้าส่งเมืองเหรอพี่ เดี๋ยวก่อน <laughs> กลับบ้านก่อน ได้ช่วยไม่เป็นไร เรามัน <laughs> เน้นช่วยนะ 58 อ่ะ ไม่ได้ ไกลไป 9 นาที เกือบ 10 นาทีแล้วด้วย 10 นาที 37 ตัวนี่ถือว่าโอเคอยู่นะ ฝั่งเรา สาเหตุการตาย คิวเลน ได้ คิวเลน ได้ โอเค คือพอเปลี่ยน skin เราก็จำไม่ค่อยได้เนอะว่าคิวเลนคือตัวไหนอะ ตุ้ม ไม่ได้ อุ้ย หน้าได้ ไม่ได้ วอลกัส ไม่มีใครเข้าวอลกัสเลย เดี๋ยว โอเค ไม่ต้องช่วยเรามั้งน่ะ จริงๆดันได้เลยนะ เราไม่ต้องวิ่งถึงก็ได้อยู่นั่นน่ะ ไม่มีใครตีมังกรเหรอ เดี๋ยวไม่เป็นไร นี่ไงเพื่อนอยู่นี่ อะไร เราจะแอบอยู่ตรงไหนกันดี เอ้า อิลูเมีย โอ้ อะ ไม่ได้ ไป ตี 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 โอเค ถือว่าได้อยู่นะ สำหรับ part แรก Victory เราว่าเราไม่ได้ MVP อะ เพราะว่าเราฆ่าได้น้อย แทบไม่ค่อยรวมกลุ่มกับเขาด้วย แล้วเราว่า carry อะ สำหรับเรานะ เราว่า MVP ตำ เขาเรียกอะไรอะ โอกาสที่มันจะได้มันน้อย เราว่าน้อยกว่าคนที่เล่น support หรือตำแหน่งอื่นๆอะ support mage อะ เราว่ามีโอกาสได้ MVP ง่ายกว่า carry อีก จอค้างนานแท้คุณพี่ โอเค ได้สิ <laughs> คะแนนอันดับ 5 นะ มาไม่เป็นไร ดูซิใครเป็น MVP อ๋อ อิลูเมีย เอ้ย ไม่ใช่ อิลูเมีย เราเรียก แหม ก็เธออะ เธออยู่กับเรานี่ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็เป็นแมตช์แรกของเรานะคะ ถ้าชอบเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาอัดเล่นเกม ROV กันนะคะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ อันนี้ครั้งแรกที่เราเอามาอัด แล้วก็เล่นให้ทุกคนดูนะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ไม่งั้นคลิป มันไม่แจ้งเตือนนะ เวลาคลิปจะออนอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่กด กระดิ่งไว้อะไรเงี้ย งั้นสำหรับวันนี้เราไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า